สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยมันวันศุกร์นะครับเป็นนัด birthday ของ นายหัวมิตรนครนะครับที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตถ่ายทอดสดทางช่องทรู 24 เวลา 18 นาฬิกา คู่แรกนั้นก็จะเป็นมังกรเหล็กเปิ้ลนครพบกับทางด้านยอดเอกชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปพิกัดน้ำหนัก 109 ปอนด์ต่อ 110 ปอนด์นะครับทางด้านมังกรเหล็กต่อปอนด์หนึ่ง คู่ที่2ก็จะเป็นสุรินทร์ สส.ปกรณ์พบกับทางด้านเสือภูเขาบังมัดคลองตัน หรือเจ้าเสือภูเขาจักรยานมวยไทยคู่นี้พิกัดน้ำหนัก 124 ปอนด์นะครับเป็นการแก้มือกันอีกครั้ง ครั้งแรกนั้นทางด้านสุรินทร์เป็นฝ่ายชนะคะแนนมา แล้วคู่ที่3ของรายการนะครับคู่นี้ยกมาแทนนะครับเป็นมวยรอบ เพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์พบกับทางด้านสถานฟ้าวออุรชาพิกัด 122 ปอนด์ และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นฉลามดำส.บุญมีฤทธิ์ พบกับทางด้านสู้ศึกทีซีมวยไทยนะครับพิกัดน้ำหนัก 122 ปอนด์ นี่เป็นคู่มวยในวันนี้นัด birthday นายหัวมิตรนครนะครับ มาดูน้ำหนักเมื่อเช้านะคู่แรกนั้นมังกรเหล็กพิกัด 109 ปอนด์ก็มาเท่าพิกัด ส่วนคู่ชกก็คือยอดเอก มา 110.9 ลดไป 0.9 คู่ที่2สุรินทร์มา 125.1 นะครับลดไป 1.1 เสือภูเขามา 126.2 ลดไป 2.2 นะครับเสือภูเขาลดไป 1 กิโลพอดี ส่วนคู่ที่3เพชรน้ำหนึ่งนะครับพิกัด 122 ปอนด์กับสถานฟ้าคู่นี้มาแทน น่าจะไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะครับส่วนคู่เอกของรายการวันนี้ฉลามดำมา 122.8 ลดไป 0.8 สู้ศึกมา 122.9 ลดไป 0.9 นี่เป็นน้ำหนักมวยวันนี้นะครับต่อไปมาดูราคาเรทนะครับเมื่อเช้านี้ราคาเรทตัวนี้ เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะครับผมวิเคราะห์วิจารณ์มวยรักมวยชอบ เวลาเที่ยงครึ่งเรทนั้นมังกรเหล็กเป็นต่ออยู่ที่ 74 นะครับมังกรเหล็กเป็นต่อ 53 จะไหลไป 74 แล้วนะครับ คู่ที่2สุรินทร์กับเสือภูเขาเรทเปิดมาที่ใครต่อรองนะครับเรทเปิดที่ใครต่อรอง คู่ที่3เพชรน้ำหนึ่งกับสถานฟ้าเรทเปิดให้ทางด้านเพชรน้ำหนึ่งเป็นต่อที่ 11-8 จะไหลไป 32 แล้วนะครับเพชรน้ำหนึ่งเป็นต่อสถานฟ้า 11-8 ไหลไป 32 ส่วนคู่ฉลามดำกับสู้ศึกนะครับ เรทเปิดมาอยู่ที่ใครต่อรองครับนี่เป็นราคาเรทแฟนคลับก็อย่าลืมนะครับมวยช่วงนี้ มีตัดสินสวนราคา ค้านสายตานะครับแล้วก็มวยชกผิดฟอร์ม มวยเคยต่อยแบบนี้ไปต่อยอีกแบบราคาก็ผิดก็แปลกไปนะครับอย่างเมื่อคืนนี้คู่เด็ดขาดปอพงสว่างไคโตะววันชัย มวยเคยต่อยแบบหนึ่งก็ไปต่อยอีกแบบหนึ่งราคาจากเบียด ก็ไหลต่อไปทางตรงข้ามนี่อย่างแรงแฟนคลับที่อยู่ในครอบครัวอพเมืองดอกบัวครอบครัว SPK24 ก็ได้ทราบข้อมูลบางท่านเอาตัวรอดได้บางท่านก็ได้เงินได้ทองกลับไปใช้นะครับสองคู่นี้ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ @PK24 เป็นไลน์พักยกระบบอัตโนมัตินะครับที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงิน เรทเปิดมาห่างกันแค่กิ๊กเดียวนะครับมวยเสมอไม่กินมวยไล่ลงก็ไม่กิน มวยกลับคำตัดสินมีค่ารางวัลน้ำใจให้กับฝ่ายที่แทงถูกอีกครึ่งหนึ่งนะครับที่อื่นไม่มีนะครับกลับคำตัดสิน ยกเลิกคำตัดสินก็คืนทุนแค่นั้นเองที่นี่มี รางวัลน้ำใจให้กับพี่น้องแฟนคลับทุกๆท่านด้วยนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแฟนคลับที่สนใจก็เข้าไปกรอกข้อมูลได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายหากติดขัดตรงไหนนะครับโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ093 005 0480 นะครับผมยินดีที่ให้คำแนะนำแฟนคลับทุกๆท่านและตลอดเวลานะครับท่านไม่ต้องไปเสียเงินเปิด user 200 300นะครับที่นี่ฟรี อยากดูราคาเรท ท่านก็เข้าไปดูได้เลยนะครับไม่มีใครหลอกเราได้ ราคาเรทเปิดมาเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ ช่วงมวยต่อยนะครับ ราคาไหลไปถึงไหนแล้วเราก็จะได้เห็นเองหมดไม่มีใครหลอกเราได้นะครับนี่เป็น สิ่งดีๆที่ผมอยากให้แฟนคลับเข้าไปสัมผัสกันนะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นมังกรเหล็กเปิ้ลนครพบกับทางด้านยอดเอกนะครับ มังกรเหล็กเนี่ยวันนี้ต่อน้ำหนักปอนด์หนึ่งกับ109ต่อ110มังกรเหล็กสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บสู้ดีนะครับ สองไฟหลังนี่แพ้ มาสองไฟนะครับไฟนี้มาต่อน้ำหนัก ได้สูงได้ยาวกว่านิดหน่อยเข่าในเหนียวแทงลึกแทงแรงนะครับตัวนี้ส่วนยอดเอกก็คล้ายๆกัน หนักแรงทุกลูกเหมือนกันแต่ว่ามังกรเหล็กไฟนี้มาซ้อมอยู่ที่ ค่ายสอโชคมีชัยการฟิตซ้อมดีการเตรียมตัวดี ได้เปรียบรูปร่างนะครับสูงยาวเข่าแหลมวันนี้น่าติดตามเปิดหัวมาเป็นทีเด็ดในรายการนะครับ เข้าตัวถูกอย่าลืมออกตัวบังทุนนะครับสำหรับมังกรเหล็กเป็นนครศรีเป็นทีเด็ดตัวแรกครับเปิดหัวมาตัวที่สองครับสุรินทร์สสปกรณ์ครับพบกับเสือภูเขา ทางด้านสุรินทร์ซ้อมอยู่ที่มราชภัฏสุรินทร์นะครับเขาในเหนียวหนึบหนักแรงทุกลูกครับตัวนี้เคยชนะมาส่วนคู่ชกก็คือเสือภูเขาเมื่อเช้ามาลดอยู่ โลหนึ่ง ตัวนี้ก็หนักแรงเคยแพ้มาแต่วันนี้นะครับซ้อมอยู่ที่จักรยานมวยไทย เป็นรองหน้ารองมากนะครับสำหรับเสือภูเขาน่าจะพลิกเกมมาเป็นต่อ รองแล้วเราก็ออกตัวบังทุนเอานะครับแพ้ชนะมีโอกาสได้ตังค์และมีโอกาสพลิกมาชนะได้ด้วย คู่ที่3ของรายการนะครับยกมาจากทั้งคู่เพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์กับทางด้านสถานฟ้าวรชา ทางด้านเพชรน้ำหนึ่งนี่เขาแหลมแทงเจ็บนะครับเด็กหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง จิตใจสู้ดีอาวุธหนักแรงทุกลูกเจอกับ มวยเก๋านะครับอย่างสถานฟ้า สถานฟ้าอีมิเนนแอร์นะครับตัวเดียวกัน อันนี้มาซ้อมอยู่ค่ายวออุรชาหนักแรงทุกลูกเก๋าเกมไฟสุดท้ายนี่ต่อยมาเนี่ยน่าชนะนะครับสถานฟ้าแต่ว่าเขาไม่แพ้วันนี้มาเจอกับนักชกรุ่นน้องเพชรน้ำหนึ่ง น่าลงทุนลองครับลองไปที่สถานฟ้า ช่วงนี้ร่างกายดี กลับมาหายใจไว้ เจอนักชกรุ่นน้องมีลูกเหลี่ยมกระตุกมีลูกดึงมีลูกหนักแรงรุ่นน้ำน็อกได้ด้วยนะครับลงทุนลองไปที่สถานฟ้าอีพีเอ็นแอร์นะครับ คู่ของรายการวันนี้นะครับฉลามดำสบุญมีฤทธิ์ศูนย์ ฉลามดำศูนย์กีฬานาไม้ไผ่ตัวนี้ก็หนักแรงสู้ดี จิตใจสู้นะครับตัวนี้หนักแรงทุกลูกมันหนักศอกคมเขาในเหนียวหนึบ นอกได้ในดีนะครับมาเจอกับสู้ศึกสพันนุชสู้ศึกทีซีมวยไทยสู้ศึกโอ้โหเขาเกมหนักแรงทุกลูกหมัดหนักศอกคมแข็งแกร่งนะครับเรทเปิดมาที่ใครต่อรองคู่นี้นะครับ ผมชอบไปที่สู้ศึกสพันนุชสู้ศึกทีซีมวยไทย จากชัยภูมิครับตัวนี้สู้จริงร้ายมาก หนักแรงทุกลูก มีลุ้นตลอดนะครับวันนี้เจอรุ่นน้องอย่างฉลามดำ เรทเปิดมาให้ใครต่อรอง เข้าไปที่สู้ศึกมีโอกาสได้กินเต็มนะครับ ราคาไม่ห่างนะครับราคาเบียดอยู่ที่ใครต่อรองแต่ผมให้เป็นทีเด็ดนะครับสู้ศึกทีซีมวยไทย สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกนั้นเปิดหัวมาเป็นทีเด็ดนะครับมังกรเหล็กเปิ้ลนคร คู่ที่2นะครับชอบไปที่เสือภูเขาวันนี้น้ำหนักมาดี ลดน้ำหนักกิโลหนึ่งตอนเย็นก็ ตอนช่วงพักก็ไปให้น้ำเกลือไปบำรุงให้พักผ่อนอาบน้ำนอนพักผ่อน ฟื้นนะครับ วันนี้น่าจะแก้มือได้สำเร็จ คู่ที่3ชอบไปที่ความเก๋าความหนักแรงของสถานฟ้าวาอุรชานะครับ สถานฟ้าอิมิเนนแอร์ และคู่ของรายการวันนี้ราคาเรทเพื่อที่ใครต่อรองแต่ผมให้เป็นทีเด็ดนะครับสู้ศึกสพันนุชสู้ศึกทีซีมวยไทย แข็งแกร่งหนักแรงเก๋าเกมนะครับลุ้นน้ำนอกได้ด้วย สู้จริงร้ายมากครับตัวนี้ราคาเรทเปิดแค่ใครต่อรองก็ไม่เป็นทีเด็ดเลยนะครับสู้ศึกทีซีมวยไทย ท้ายนี้ก็กราบขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอด ร่วมคอมเมนต์แบบสุภาพแบบเป็นมิตร แล้วก็อยู่ร่วมชายคาครอบครัวอพเมืองดอกบัวนะครับมีพี่วุฒิอ้อเปี่ยมทรัพย์จากฉะเชิงเทราเป็นพี่ใหญ่อยู่มีน้องติงลี่น้องอมร เสียไมตรีนะครับจากชัยภูมิ แล้วก็อีกหลายๆท่านที่อยู่เคียงข้างกันมา ด้วยความอบอุ่นนะครับทุกวันตอนเย็นเราก็จะพากัน เข้าไปต่อสู้แล้วก็นำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียแทบทุกวันนะครับ ทุกคนอยู่กันแบบพี่แบบน้องมีข้อมูลก็แบ่งปันกันนะครับและครอบครัวของ SPK24 มีพี่น้องร่วมชายคา เกือบ 1,500 คนนะครับ2ครอบครัวนี้อยู่ฟรีแฟนคลับที่จะเข้ากลุ่มไลน์ครอบครัวอำเภอเมืองดอกบัวและก็ครอบครัว SPK24 อย่าลืมนะครับ เบอร์ไลน์ผมก็คือ 0930050480 บันทึกเบอร์แล้วก็จะขึ้นไลน์ท่านก็ทักมาได้เลยแจ้งว่ามีความประสงค์อยากจะเข้ากลุ่มไลน์ครอบครัวอพมและครอบครัว SPK24 มีข้อมูลมวย ให้ครบทุกเวทีฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และก็มีราคาสดๆจากขอบเวทีทุกวันนะครับ ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกัน ผมมองว่าสู้ได้ทุกตู้ สู้ได้ทุกจุด นะครับ รู้ข้อมูลแล้วไม่เป็นรองใคร เราคือตัวแทนของครอบครัวนะครับ ออกมาหาเงินหาทอง เราก็ต้องนำเงินนำทองกลับไปให้ลูกให้เมีย ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขได้นะครับขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ